มาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นต้นแถวที่ สี่สิบ กันนะคะ ก็เหมือนเดิม ขึ้นต้นโซ่สาม ทำ สอง เอฟ ในช่องนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่ห้า แล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม อย่างนี้นะคะ แล้วทำ F ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็โซ่สาม แล้วเพื่อนๆทำ สาม F รวบพร้อมกันในช่องนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ F สับวางกันแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ สาม F รวบพร้อมกันในช่องนี้ โซ่สาม แล้วก็ทำ หนึ่ง F ตรงนี้ โซ่สาม แล้วก็ทำ สาม F หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทำ หนึ่ง F หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ สับวางกันแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ทำ สาม F อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ โซ่สอง แล้วก็ สาม F ในช่องเดิม แล้วตรงนี้เราเชื่อมกันเลยกันนะ เชื่อมเลยนะคะ มาเชื่อมกันเลยนะคะ ทำ สาม F สาม โซ่สอง แล้วก็ทำ สาม F ในช่องเดิม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ สำหรับมุมนี้จะต่อแบบนี้ แล้วตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า มาค่ะทุกคน พอเพื่อนๆถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำอย่างนี้ค่ะ ทำ F นะคะ เมื่อกี้แอดมินตัดไหมออก เมื่อกี้มันต่อไหม อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่สาม อย่างนี้ค่ะ เอ้ย ทำโซ่สี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยรวบพร้อมกันนะคะทำหัวเข็มสองครั้งนะคะ แอดมินก็จะเก็บไหมไปพร้อมเลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็จะ อ่ะเดี๋ยว ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ดึงให้มันแน่นๆนะคะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่เจ็ดหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดเดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาตัดออกนะคะแล้วเพื่อนๆมาตรงนี้เลยนะคะ ข้ามตรงนี้มานะคะแล้วเพื่อนๆก็ทำเอกตรงนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไม่ ไม่ได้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 ค่ะไม่ได้ไม่สวย ไม่เอาตามแพทละ แอดมินเปลี่ยนนะคะมาทำตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้เวลาเรา เราทำตรงนี้มาแล้วก็มาแขวนตรงนี้ก็จะได้แบบนี้ มันก็จะได้ไม่ มันจะได้สวยขึ้นนะคะแอดมินเปลี่ยนนะคะต่อไป เพื่อนๆทำโซ่ห้า อย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนๆทำ X ตรงนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้า ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่ห้า อย่างนี้ค่ะเอาทุกจุดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินขอนับก่อนนะ หนึ่งสอง เดี๋ยวขอนับดูก่อนนะคะ ได้หนึ่งละ อย่างนี้ละค่ะข้ามไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า สามหนึ่งสองสามสี่ ห้า สี่ โอ้ยมันไม่ได้สิบห้านี่ เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อ่าโอเคเอาตามนี้แล้วค่ะ เพราะว่าบางครั้งแพทเทิร์นก็บางทีเขียนมาให้เราก็ไม่เขาเรียกอะไรนะคะ อ่านแล้วบางครั้งไม่เข้าใจก็มีนะคะทุกคน บางครั้งเราต้องเสริมเองก็มีนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาตามนี้แหละเอาตามแพทเทิร์นนี้แหละค่ะตามแอดมินนี่แหละ เพราะว่าบางทีเราไปเอาของเพื่อนคนอื่นมาแล้วบางที แพทเทิร์นมันไม่ชัดถ่ายวิดีโอถ่ายซีร็อกมาแล้วมันไม่ชัดนะคะ เราก็ต้องมาเสริมเองมาเติมเองก็มีนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็จะได้แบบนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้า เอาตามนี้เลยค่ะง่ายๆเดี๋ยวแอดมินก็จะดัดแปลงไปเองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าจะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวนับดูนะคะว่าได้ครบอย่างนี้ค่ะ ตามนี้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อ่ะต่อไปโซ่ห้า แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งนะคะแล้วก็ทำ สามหลักในช่องนี้หนึ่ง ว้ายท้องร้อง <laughs> หิวข้าว แล้วก็อย่างนี้ค่ะพอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ข้ามมา ตรงนี้ หนึ่ง สอง สามก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้ค่ะ เป็นจุดยอดแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่ห้า อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่ห้าตลอดเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะนี่แล้วเพื่อนๆทำไปนะคะ มาค่ะต่อไปนะคะเราจะเริ่มต้นแถวที่สี่สิบสองกันนะคะ พอเรามาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเราไม่ต้องทำโซ่นะคะ เราทำแบบนี้เลยอย่างนี้ค่ะพันหัวเข็มนะคะแล้วก็ทำ อย่างนี้ค่ะทำทีอย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่เจ็ด อย่างนี้ค่ะแล้วเพื่อนๆทำ X ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ โซ่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างนี้ค่ะพอทำโซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้งทำ อย่างนี้ค่ะทำทีนะคะสองครั้งอย่างนี้ค่ะหนึ่ง อย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้เราข้ามไว้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่สอง อย่างนี้ค่ะ พอทำโซ่สองเสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำ F หนึ่งครั้งอย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ ทำ F อีกหนึ่งครั้ง อย่างนี้ค่ะ ให้มันเป็นตัว V อยู่อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำสอง F หนึ่ง สอง โซ่สอง ทำหนึ่ง F โซ่สามขั้น แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม โซ่สองขั้น แล้วก็ทำสอง F ในช่องนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำ F หนึ่งครั้ง โซ่สาม แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ สับหว่างกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไป โซ่ โซ่สอง แล้วก็ อ่ะ โซ่สองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ทำ F หนึ่ง สอง โซ่สอง แล้วก็ทำ F โซ่สามขั้น แล้วก็ทำ F แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทำ F สองครั้ง อย่างนี้ค่ะ สับหว่างกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปโซ่สอง แล้วก็ทำ F โซ่สามขั้น แล้วก็ทำ F แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ทั้งสอง F แล้วก็โซ่สอง อย่างนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขั้น แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็ทำสอง F หนึ่ง สอง ต่อไปโซ่ห้า แล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็เพื่อนๆก็ทำ X ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่เจ็ด อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ X ก็จะได้หนึ่งแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อืม ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มแถวที่ สี่สิบสาม กัน เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ใช่ค่ะ สี่สิบสาม นะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ทำ C นะคะ พอเพื่อนๆทำ C เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ พอทำโซ่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ x ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำ x อีกตรงนี้ เป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ อย่างนี้ค่ะ เป็น สอง เอ็กซ์ พอได้ สอง เอ็กซ์ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอโซ่เจ็ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆทำ F อ่ะไม่ใช่ค่ะ พอโซ่เจ็ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ X คือข้ามมาเลยนะคะ ตรงนี้ ข้ามมาตรงนี้ แล้วก็ทำ X แล้วก็ทำ X สองครั้ง พอได้สองครั้งอย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปโซ่ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ สาม F โดยการรวบพร้อมกัน สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกันก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปโซ่สาม แล้วก็ทำอีกเหมือนเดิมนะคะ ในช่องเดิม สาม F รวบพร้อมกัน สอง สาม แล้วก็รวบพร้อมกันอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จเพื่อนๆก็ทำ x ตรงนี้เลยนะคะ ทำ สอง เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ทำ F หนึ่ง สอง สาม โดยการรวบพร้อมกันโซ่สามขั้นนะคะ แล้วก็ทำ สาม F หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง X อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สามขั้น แล้วก็สอง สาม F นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม เอ้ย โซ่ห้า เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำให้ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ทำตามนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดมินจะสอนไปจนถึงตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วต่อไปนะคะ โซ่เจ็ด แล้วเพื่อนๆข้ามเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆมาทำ X ตรงนี้นะคะ หนึ่ง แล้วตรงนี้ สอง แล้วตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่เจ็ด แล้วก็ทำ X หนึ่ง สอง นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาได้ถึงตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะทุกคน โซ่เจ็ด แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เพื่อนๆก็ทำ C พอทำ C เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ X ตรงกลาง อันนี้แถวที่ยี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ พอเพื่อนๆได้เจ็ดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไป พอได้เจ็ดแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทำ X ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรง X ที่สองเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเพื่อนๆได้โซ่ห้าเสร็จ เพื่อนๆทำ X ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พออย่างนี้เสร็จก็ทำโซ่ห้า อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ X ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า อย่างนี้ค่ะ พอได้โซ่ห้าอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ X ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x ตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x หนึ่ง อ่า โอเค ถูกแล้ว ถูกแล้วนะคะ ทุกคน ถูกแล้ว สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้ก่อนนะคะ โซ่ห้าก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยว อ่ะตรงอันแรกนะคะ อันแรกหรืออันสุดท้ายก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดมินทำตรงนี้ดีกว่า อ่า x อันนี้มันจะได้เป็นเหมือนกันหมดอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง เดี๋ยวนะคะ สอง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าห้ามันไม่ได้นะคะ ต้อง ถ้าห้าแล้วมันมาอยู่ตรงกลางแล้วมันจะแน่นไปนะคะ ต้องเอาเจ็ดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็มาวางตรงกลางเลยนะคะ มันจะมี สาม x เนาะ หนึ่ง สอง สาม เราเอาตรงกลางนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะคะ ที่เราเริ่มต้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินถักเสร็จ แล้วแอดมินจะไปรีดดูนะคะ ว่าขนาดของร่มเราได้พอดีไหม แล้วแอดมินก็จะสอนวิธีรีดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาค่ะ แอดมินก็จบแถวแล้วนะคะ ตามในตามแพทเทิร์นนะคะ ก็ ก็จะเสร็จ เอ่อ เสร็จตามแพทเทิร์นนะคะ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ แถวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะลองไปรีดดูก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดมินขอตัดไหมไว้ยาวๆก่อนดีกว่า เผื่อได้มาต่อหรืออะไร ไม่ยาวดีกว่า แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินไปรีดก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปรีดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตามแพทนี้เลยนะคะ ตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะทุกคน เยอะมากนะคะ นี่ ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนี่ นี่ค่ะ จนถึงสุดท้ายนี่นะคะ นี่ค่ะ แถวที่ สี่สิบสี่ นะคะ แอดมินก็ตัดไหมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแอดมินไปรีดนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายวิธีรีดให้ด้วยนะคะทุกคน มาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็จะมาสอนวิธีรีดนะคะ ก็คือใช้ใช้เตารีดไอน้ำแบบนี้นะคะ ใช้ให้สุดเลยนะคะ แอดมินใช้ไฟแบบเอ่อกดแบบว่ากดแบบแรงสุดเลยนะคะ แล้วก็รีดไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ วางผ้าไปแล้วก็รีดเลย เพราะว่า เอ่อ ไหมที่แอดมินใช้ถักนะคะ มันเป็น cotton นะคะ แล้วก็ใช้ไอน้ำนะคะ เตารีดไอน้ำนะคะ รีดแบบนี้เลยค่ะ วางผ้าไปแล้วก็รีดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดให้ไอน้ำออกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ รีดไปเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะคะ มันไม่ไหม้เลยนะคะ เพราะว่า เออ เขาเรียกอะไรนะ เออไหม cotton นี่มันจะแบบว่า มันจะไม่ไหม้เลย มันไม่เหมือนอะคริลิกนะคะ อะคริลิกถ้าไฟแรงนี่จะเป็นแบบว่า เอ่อทำให้มันเป็นรอยเหมือนเหมือนรอยดาบเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รีดไปเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แอดมินก็รีดแล้วก็ดึงไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะ ไม่รู้จะเป็นร่มหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่เป็นร่มก็จะเป็น <laughs> เป็นดอยลี่สำหรับปูโต๊ะกลมก็ได้นะคะ หรือโต๊ะกินข้าวหรืออะไรก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวแอดมินรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปลองใส่กับร่มดูนะคะ ว่ามันจะได้ไหม นะคะ เพราะว่าเป็นการถักครั้งแรกนะคะ แล้วตาม pattern ที่ได้มานะคะ นี่ก็จะรีดแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ธรรมดาเลยค่ะ แบบนี้เลย แต่เป็นผ้าปูโต๊ะก็สวยดีนะคะ ผ้าปูโต๊ะกลมนี่จะสวยมากเลยนะคะ จะเป็นลายที่สวยมากเลยค่ะ ดู สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวไหม้เลยนะคะ รีดไปเลยนะคะ ให้ไอ้น้ำมันออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะรีดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคันร่มนะคะ มันจะมีทั้งหมดแปด แปดแฉกนะคะ ทุกคน นี่ ใหญ่มากเลยนะคะ ทีแรกแอดมินคิดว่าจะไม่ได้เป็นร่มแล้วนะคะ คิดว่าจะเป็นผืนเล็กๆ ที่ไหนได้ผืนใหญ่อยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรีดไปก่อนนะคะ รีดทั้งข้างหน้าข้างหลังให้เรียบเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีเพื่อนๆใน ในไอเนี่ยค่ะ ในคอมเมนต์นะคะ บอกว่าขอวิธีรีดหน่อยนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะ แอดมินก็ใช้เตารีด ไอน้ำนะคะ ใช้ไอรีดไอน้ำแล้วก็ กดให้สุดเลยค่ะ กดให้ร้อนสุดเลยนะคะ แล้วแอดมินก็รีดแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยวางแล้วก็รีดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เรารีดแบบนี้เลย เพราะคอตตอนมันจะไม่ยืดไม่หดไม่อะไรเลยนะคะ มันจะยืดเขาเรียกอะไรนะ มันจะทิ้งตัวดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ ก็จะได้จากนี้นะคะ สองสี่หก นี่ค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีรีดนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะลายนี้นะ จะใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ สวยงาม ชอบมากเลยค่ะ แล้วสีก็สวยด้วยนะคะ สีครีมนะคะทุกคน อ่า แต่แอดมินขอ ปิดคลิปก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นไหมอะคริลิกหรือไหมซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เวลารีดเราก็ต้องระวังหน่อยนะคะทุกคน อุ้ย
Ah, Martha Widow.
นี่ค่ะ แอดมินก็ไปรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าความยาวของดอกนะคะ ไม่เท่ากับร่มที่เราต้องการนะคะทุกคน เราต้องทำเพิ่มอีกประมาณ สิบห้าแถวนะคะ ถึงจะได้ร่มหนึ่งใบนะคะทุกคน